สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ สุภาษิตบทที่ 15 ในข้อที่ 30 บอกว่าแววตาสดใสของผู้ส่งข่าวทำให้จิตใจยินดี และข่าวดีทำให้กายใจแข็งแรง ในตอนนี้กำลังจะหนุนใจสอนเรานะครับว่าการที่เราเป็นคนที่พูดหนุนใจพูดในทางบวก ก็มีผลต่อจิตใจเป็นอันมากทำให้จิตใจยินดีทำให้ร่างกายแข็งแรง ประโยคที่บอกว่าแววตาสดใสของผู้ส่งข่าวทำให้จิตใจยินดีก็คือแววตาที่ปรารถนาดี แววตาที่สดชื่นเป็นประกาย ส่งผลต่อจิตใจนะครับ เป็นคนที่เป็นคนนำข่าวดีมา ฝึกที่จะยิ้ม ฝึกที่จะทักคนอื่นก่อน อาจารย์มีสโลแกนง่ายๆนะครับที่ใช้ของจอห์นแม็กซ์เวลล์แล้วก็ใช้มายาวนานละถ้าพี่น้องฟังชุดอื่นๆก็จะได้ยินนะครับเช่น 1. มาก่อนกับทีหลัง 2. เห็นใครผู้ใดให้ทักคนนั้นก่อนอย่าให้รอให้เขามาทักเราก่อน 3. ให้ไปช่วยเหลือทันทีไม่ต้องถามนะครับอยากให้ช่วยไหมนะคือน้ำใจของเรา ประโยคที่บอกว่าแววตานะครับสดใสทำให้จิตใจยินดีนะและข่าวดีทำให้กายใจแข็งแรง มันเป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า ความสดชื่น ข่าวดีคำพูดดีแววตาที่ปรารถนาดีส่งผลต่อร่างกายด้วยทำให้ร่างกายนะครับสดชื่นดังนั้นท่านต้องไปอยู่กับคนที่มีจิตใจดีอารมณ์ดีนะครับร่างกายของท่านก็จะได้สดชื่นนะครับข่าวดีจะทำให้กายใจแข็งแรง พี่น้องต้องมีศิลปะในการพูดนะครับ พูดอย่างไรที่จะพูดจากเรื่องที่ลบ ผู้ฟังแล้วฟังแล้วจะมีกำลังใจนะครับท้าทายที่จะลุกขึ้นมาเพราะว่าถ้าหากว่าเรา ไม่รู้วิธีการพูดเรื่องลบแล้วบางคนก็ต่อเติมเข้าไปนะครับใส่อารมณ์ใส่ข้อคิดเห็นเข้าไปมันก็แย่ไปกว่าเดิม มันลบอยู่แล้วทำยังไงที่คนจะรับฟังแล้วมีกำลังที่จะลุกขึ้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ สุภาษิตบทที่15ในข้อที่31บอกว่า ผู้ที่ฟังคำตักเตือนซึ่งให้ชีวิต เรื่องนี้สำคัญมาก ผู้ที่รับฟังคำตักเตือน เหมือนกับ จะรับชีวิต ในชีวิตของเรานะครับ สิ่งที่เราไม่ควรขาด ก็คือ คนที่ เตือนเราได้ ถ้าพี่น้องจะขอพระเจ้านะครับขอคนสักคนหนึ่งในชีวิตเนี่ย ให้ขอคนที่เตือนเราได้ คนที่เตือนเราด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีนั้นหายากนะครับ แต่ถ้าได้แล้ว ก็จะช่วยเราได้มาก คำตักเตือนมักจะทำให้เจ็บ เหมือนกับเข็มที่ทิ่มแทงนะแต่เป็นการรักษาได้ดี อาจารย์ใช้คำว่าคำตักเตือนเหมือนเข็มฉีดยานะ ดังนั้นคำชมอาจจะเป็นน้ำหวานที่ใส่ยาพิษก็ได้ เพราะว่าคนเราถูกชมมากๆเนี่ยก็จะลืมตัว ถูกชมมากๆนะครับก็จะ หลง คนที่เตือนท่านจงจำไว้นะครับ เมื่อมีผู้หนึ่งผู้ใดเตือนท่านจำไว้เลยเขาจริงใจมากเลย เขาต้องใช้ความกล้านะครับเพราะว่า เราอาจจะปฏิเสธเราอาจจะโกรธไม่พอใจเขาก็ได้การถูกตักเตือนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าจะหาคนสักคนหนึ่งในชีวิตนะครับเนี่ยหาคนประเภทนี้ คนที่เตือนเรา หาเพื่อนที่ชมเราเนี่ยหาง่าย หาเพื่อนที่ตามใจเราเนี่ยหาง่ายแต่หาเพื่อนที่ตักเตือนเราด้วยใจบริสุทธิ์ แล้วก็ด้วยความรักความสงสารเอ็นดูเนี่ยหายากต้องหา ถึงแม้ว่าคำตักเตือนของเขานะครับจะรุนแรง เหมือนเข็มฉีดยาเข็มใหญ่นะฮะแต่ว่ามันช่วยรักษาเราได้ดี อย่าเบื่อหน่ายนะครับที่จะรับคำตักเตือนในชีวิต และในข้อ31ยังบอกต่อไปว่าจะอยู่ร่วมกับคนฉลาดอย่างสบายใจ เพราะทำไมครับ เพราะว่า คนฉลาดนั้นมักจะคิดได้หลายมุม คิดในมุมที่เราไม่คิดหรือเป็นคนที่เฉลียวใจเขาสามารถตักเตือนเราได้ แต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ รับการเตือนไม่ได้บางคนนี่ถูกเตือนแล้วงอนนะครับถูกเตือนปุ๊บ ขอย้ายจากกลุ่มขอย้ายจากโบสถ์ถูกเตือนปุ๊บเงียบไม่คุยไม่คบ เขาเป็นคนไม่ฉลาด เพราะว่า คนที่จะเตือนคนหนึ่งคนดังหนึ่งได้นะครับต้องเป็นคนที่ใจกล้าจริงใจมากๆปรารถนาดีจริงๆนะ การที่ ถูกเตือน จะทำให้เขาอยู่ในสังคมนักปราชญ์ได้ เพราะการตักเตือนนั้นไม่ใช่เป็นการตักเตือนเพื่อกลั่นแกล้ง แต่เป็นการตักเตือนเพื่อแก้ไขปรับปรุง คำเตือนนั้น ก็จะพิสูจน์ตัวเราด้วยนะครับว่าเราเนี่ยถ่อมใจจริงหรือเปล่า และคำเตือนจะทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย เราอย่าปฏิเสธอย่าหลบอย่าหนี คำตักเตือนเพราะคำตักเตือนคือชีวิตนะครับ ในชีวิตของเรานั้น ถ้าหากเราปราศจากคำตักเตือน เราก็จะมีนิสัยบางอย่าง และ หลายครั้งเราทำบาปเราก็จะไม่รู้ว่าพระเจ้าไม่พอพระทัย ในพระคัมภีร์นะครับ <coughs> มีคนที่ถูกตักเตือนที่ถ่อมใจมาก และคนที่ไม่ถ่อมใจด้วยเอาคนไม่ถ่อมใจก่อนนะครับ คนแรกคือซาอูล พระเจ้าบอกกับ ซาอูลนะครับว่าไปสู้รบแล้วเมื่อชนะให้ฆ่าสัตว์ทั้งหมดเลยนะเพราะว่าสัตว์เหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วจะไปถวายเครื่องบูชากับรูปเคารพ แล้วก็ฆ่ากษัตริย์เหล่านั้นเพราะกษัตริย์เหล่านั้นวันหนึ่งมาก็จะมาแก้แค้นทำให้อิสราเอลลำบาก แต่ปรากฏว่าซาอูลไม่เชื่อฟังนะครับก็ไม่ฆ่ากษัตริย์เหล่านั้นแล้วก็สัตว์ต่างๆก็ปล่อยทิ้งไว้ ซามูเอลผู้เป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าก็มาเตือน ซาอูลปรากฏว่า ซาอูลนะครับก็แก้ตัวต่างๆนานาพระเจ้าจึงบอกว่าใช้ไม่ได้ละ ต้องปลดซาอูลออกเพราะว่าเขาเป็นคนที่เตือนไม่ได้ ขนาดผู้เผยพระวจนะที่สูงสุดนะฮะเป็นคนของพระเจ้าเขายังไม่ฟังเลยนะครับ คนที่มองเห็นด้วยตา อีกคนหนึ่งคนที่เตือนได้คือกษัตริย์ดาวิด กษัตริย์ดาวิดทำบาปนะครับ คือล่วงประเวณีกับพระนางบัตเชบาแล้วก็ฆ่าสามีของพระนางบัตเชบาคืออุริยา ดาวิดก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองบาปนะก็ ดำเนินชีวิตอย่างปกติ วันหนึ่งมาพระเจ้าก็ส่งผู้เผยพระวจนะนาธานมาบอกกับดาวิดว่า ท่านเนี่ย มี ความเห็นแก่ตัว และนาธานก็ยกอุปมาอุปไมยขึ้นมานะครับว่ามี คนยากจนคนหนึ่งมีแกะอยู่ตัวหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่งเป็นคนรวยมีแกะมากมายนะครับแต่คนรวยเนี่ยจะเลี้ยงฉลองเพื่อนบ้าน ก็เลยไปเอาแกะคนยากจนมา ปรากฏว่า ดาวิดได้ยินก็โมโหนะครับไอ้คนเนี้ยต้องถูกฆ่าเนี่ย ไม่เห็นใจคนจนไปเอาแกะของคนจนที่มีแกะตัวเดียวได้อย่างไร นาธานก็บอกว่าเรื่องนี้ บุคคลในนี้ก็คือพระองค์นั่นแหละซึ่งเป็นกษัตริย์มีมเหสีสนมเยอะแยะไปหมดเลย แต่ทำไมล่ะอุริยามีภรรยาคนเดียวพระองค์จะไปแย่งอุริยามาแล้วก็ฆ่าอุริยา ดาวิดได้ยินปุ๊บก็คุกเข่าบอกว่าข้าพเจ้าผิดแล้ว เราขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็ยกโทษให้กับดาวิด และสุดท้าย ดาวิดก็รับพระพรจากพระเจ้าจากการกลับใจใหม่โดยที่กษัตริย์โซโลมอนซึ่งเป็นลูกชายของพระนางบัตเชบาก็เป็น กษัตริย์องค์ต่อไป คือผู้ สืบทอด นะฮะราชบัลลังก์ของพระองค์เห็นไหมครับว่าการถูกเตือนและกลับใจเนี่ยพระพรก็ตามมาแต่ว่าซาอูลถูกเตือนไม่กลับใจนะครับความพินาศก็ตามมา สองมุมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ก็จึงอยากจะ หนุนใจแล้วก็ท้าทายเรานะครับว่า ในชีวิตของเรานั้น การถูกเตือนเป็นสิ่งที่ดี และพี่น้องสังเกตนะครับคนที่จะเตือนด้วยเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์สอนคนที่ถูกเตือนให้ระมัดระวัง ให้ถ่อมใจแต่คนที่จะเตือนนะครับก็น่าจะรับบทเรียนจาก นาธาน เพราะว่านาธานนะครับกำลังจะเตือนกษัตริย์นี่ การเตือนกษัตริย์เป็นเรื่องที่ยากนะครับ เพราะต้องรู้จังหวะกาลเทศะ และทำอย่างไรไม่ให้กษัตริย์นะครับกริ้ว โมโห นาธานใช้วิธีการเล่าคำอุปมาอุปไมย ทำให้กษัตริย์ต้องคิด เห็นไหมครับ การที่จะ ตักเตือน ก็ต้องมีศิลปะด้วย อาจารย์ใช้คำว่าแฮมเบอร์เกอร์ตักเตือนแบบแฮมเบอร์เกอร์พี่น้องเคยกินแฮมเบอร์เกอร์ทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับ แฮมเบอร์เกอร์ข้างบนจะเป็นขนมปัง ตรงกลางจะเป็นเนื้อแล้วก็ ตรงข้างล่างก็เป็นขนมปังหมายความว่ายังไงครับ เริ่มต้นจากการที่จะพูด ในส่วนดีของผู้อื่นก่อนคนที่เราจะเตือนแล้วก็ ต่อด้วยเนื้อนะตอนนี้พูด สิ่งที่ต้องเตือน นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคำหนุนน้ำใจให้คนมีกำลัง คนบางคนเตือนเรานะครับ เตือนเราในชนิดแบบว่า เตือนครั้งเดียวนี่เราแทบจะพลิกแผ่นดินหนีเลยนะครับ เตือนครั้งเดียวเหมือนกับว่า ชีวิตนี้ทั้งชีวิตไม่มีโอกาสอีกแล้ว คนบางคนนี่ไม่มีศิลปะในการเตือน อย่าให้เขาไปเตือนคนอื่นนะครับ ในคริสตจักรของเราก็เช่นกัน ต้องมีคนหนึ่งที่เป็นคนที่ เป็นผู้ช่วยเรา มีบทบาทนะให้เขาไปตักเตือนคน คนแบบนี้นะครับต้องรู้วิธีคิด วิธีพูดจังหวะ เพราะคนบางคนนะครับให้ไปเตือนปุ๊บปรากฏว่าคนย้ายโบสถ์ตลอดเลยนะครับไปเตือนปุ๊บปรากฏว่าคนท้อใจนะครับหดหู่มาก อันนี้ไม่มีของประทานในการตักเตือน บางคนมีของประทานในการเจรจาในการพูดนะครับรู้วิธีการพูดทำให้คนลุกขึ้น แต่คนบางคนนะครับ พูดแล้วนะครับเตือนแล้วคนโอ้ไม่ไหวแล้วไม่อยากอยู่ต่อไปนะครับหรือว่าชีวิตนี้มันแย่จังเลยอันนี้ไม่ดี อย่าให้เป็นแบบนั้น การตักเตือนนี่เป็นศิลปะนะที่เราต้องฝึกด้วยเช่นกันนะครับ ในข้อที่32ก็บอกว่า ผู้ที่ละเลยคำสั่งสอนก็ดูหมิ่นตนเอง ผู้ที่รับฟังคำตักเตือนก็ได้ความเข้าใจ ในข้อ31นะครับบอกว่าคนรับ การตักเตือน ก็จะอยู่กับคนที่ฉลาดอยู่กับปราชญ์ด้วยความสบายใจเพราะว่า คำตักเตือนคำสั่งสอนของปราชญ์นั้นจะทำให้เขามีชีวิต แต่ว่าคนที่ละเลยคำสั่งสอน ดูหมิ่นตัวเอง แต่คนที่รับฟังคำตักเตือนก็มีความเข้าใจ ในข้อ31นะครับสบายใจ ได้อยู่ร่วมกับนักปราชญ์ในข้อ32นะครับก็ได้เข้าใจชีวิตเข้าใจในการดำเนินชีวิต แต่ว่า คนละเลยคำสั่งสอน คนละเลยคำสั่งสอนนี้นะครับ มันมีอยู่2ความหมายใหญ่ๆนะครับ ความหมายที่หนึ่งก็คือเป็นคนไม่ชอบฟัง เป็นคนไม่ชอบฟัง คำสอนคำเทศ มีหลายคนมักจะบ่นว่า สอนแต่ซ้ำๆ ไม่มีอะไรใหม่เลยพี่น้องรู้ไหมครับหลักการสอน ถ้าสอนแล้วยังปฏิบัติไม่ได้ก็ต้องสอนซ้ำ แต่ถ้าสอนแล้วปฏิบัติได้ก็จะสอนเรื่องใหม่ เพราะว่า คนสอนก็มีภาระในใจนะครับว่าอยากเห็น ออกมาในการประพฤติ มีหลายคน ฟังแล้วไม่ปฏิบัติ ทำยังไม่ได้ ไม่กระตือรือร้นที่จะทำ มันไม่ตรงเป้าหมายในการสอน ถ้าเช่นนั้นจะสอนเรื่องใหม่ก็ไม่มีประโยชน์ ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ การที่เรา ตั้งใจ ที่จะปฏิบัติ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่า ถ้าสอน ซ้ำๆแล้วยังไม่ทำนะครับสอนอันใหม่ก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าต้องการเรียนอะไรใหม่ๆนะครับต้องทำอันเก่าให้เสร็จ พวกที่ ละเลยคำสั่งสอนคือพวกไม่ชอบฟัง ลักษณะที่สองคือ พวกที่ ละเลยวินัย ละเลยวินัยในการฟังในการพัฒนาตัวเอง คนที่ละเลยวินัยนะครับ ก็เหมือนกับคนเกลียดตัวเอง คนที่ละเลยคำสั่งสอน ก็นำภัยมาสู่ตัวเอง คนที่ละเลยคำตักเตือน ก็กำลังดูหมิ่นสติปัญญา ในข้อนี้ทำให้เราได้เห็นว่า ชีวิตของเรานั้นนะครับ จำเป็นมากที่จะต้อง รับคำสั่งสอน และสนใจ อาจารย์เสนอนะครับเราน่าจะมีซีดีคำเทศนาเพราะว่าแต่ละโบสถ์ก็มีคำเทศนาวันอาทิตย์ซื้อมาฟังก็ได้ หรือเอามือถืออัดตอนเทศนา เราก็มาฟังซ้ำๆมีใครจำได้บ้างคำเทศนาที่ผ่านมาเทศเรื่องอะไร ส่วนใหญ่จำไม่ได้ เราก็ต้องเอามาฟังซ้ำๆเพราะว่าการฟังซ้ำๆจะทำให้เราจดจำและการฟังครั้งที่สองทำให้เราเข้าใจขึ้น อาจารย์ยกภาพง่ายๆนะครับไม่รู้ว่าพี่น้องเคยดูภาพยนตร์ไหมครับ หนังบางเรื่องสนุก มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยเข้าใจอ๋อเหตุการณ์นั้นเพราะเหตุผลนี้ มันเพิ่มรายละเอียด มันเพิ่ม ความเข้าใจมากขึ้น และหนุนใจนะครับว่าการทบทวน การฟังซ้ำๆเป็นสิ่งที่ สำคัญมากนะครับ และขอให้เราทั้งหลายอย่าละเลย คำสั่งสอน คำตักเตือน เพราะว่า ถ้าปราศจากความเข้าใจในชีวิตก็ไม่สำเร็จแล้ว ใน สุภาษิตบทที่15ข้อที่33ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายในบทที่15นะครับ ในข้อ33บอกว่าความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าคือคำสอนที่ให้ปัญญา แปลกไหมครับความยำเกรง องค์พระผู้เป็นเจ้าคือคำสอนที่ให้ปัญญา จะอธิบายตรงนี้นะครับ เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าหรืออาจารย์ใช้คำว่าเกรงใจพระเจ้า เราไม่ทำแบบนั้น เราไม่ทำแบบนี้เพราะเรา ยำเกรงและเกรงใจเราไม่โกหกเราไม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายไม่ทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมแล้วก็เราไม่แก้แค้นเราไม่ตอบโต้ในสิ่งที่ ชั่วร้าย เพราะเรายำเกรงพระเจ้า นี่คือความยำเกรงลักษณะของการไม่กระทำ แต่ว่ามันมีความยำเกรงที่กระทำเช่นว่า เราทำดี เรานมัสการ เรา อธิษฐาน เรา เข้าหาพระเจ้า ไป ร่วมสามัคคีธรรมศึกษาพระวจนะพระเจ้า ด้วยความยำเกรง นี่คือสิ่งที่เรากระทำ มันจะทำให้เกิดปัญญาก็คือทำให้เกิดความเข้าใจว่าอ้อ ที่ไม่ทำแบบนี้ผลตามมาเป็นแบบนี้ที่ทำแบบนี้ผลตามมาเป็นแบบนี้เกิดความเข้าใจเกิดขึ้น ในตรงนี้นะครับ ก็ได้พูดถึงความ ยำเกรง ในพระเจ้า และจะได้รับอะไรบ้างนะครับประการแรกคือ ได้รับ ปัญญา ปัญญานั้นคืออะไรคือปัญญาที่มาจาก สวรรค์ปัญญาที่มาจากเบื้องบน ปัญญาที่มาจากพระเจ้า ปัญญาที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประการที่สองคือความยำเกรงพระเจ้านะครับไม่ใช่การเริ่มต้นของความรู้เท่านั้น แต่เป็นการเริ่มต้นของสติปัญญาทำให้รู้จักปัญญา ความรู้เนี่ยอยู่ในสมองแต่ปัญญาเนี่ยอยู่ในใจ เหมือนกับไม่เพียงแต่ ฉลาดแต่คนที่เฉลียวไม่เพียงแต่เป็นคนที่รู้แต่เป็นคนที่รอบคอบ วันนี้นะครับ ถ้าถามว่าชีวิตจะเริ่มต้นอะไรก่อนต้องเริ่มต้นด้วยความยำเกรงพระเจ้า ถ้ายำเกรงพระเจ้าจะเดินในแบบแผนของพระองค์เดินในวิธีการของพระเจ้า ดูเหมือนโง่นะครับในสายตาโลกว่าเดินในทางแบบพระเจ้ามันไม่เหมือนกับไม่ตื่นเต้น ในทางของโลกแต่มันตื่นเต้นฝ่ายวิญญาณ ในทางของพระเจ้าดูเหมือนว่า ไม่ หวือหวาไม่โดดเด่นแต่ว่าเราโดดเด่นในสายพระเนตรของพระเจ้าและเราก็จะปลอดภัย บางครั้งการโดดเด่นที่ไม่ปลอดภัยก็มีการโดดเด่นที่มีศัตรูก็มีการโดดเด่นที่ทำให้คนหมั่นไส้ก็มีการโดดเด่นทำให้คนอิจฉาก็มีแต่เราโดดเด่น แล้วทำให้คนรักนะ เป็นการโดดเด่นฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าโปรโมทถ้าพระเจ้าโปรโมทมนุษย์ก็ไม่สามารถปิดกั้นได้นะครับ ผลที่ตามมานะครับในการยำเกรงพระเจ้าก็คือ เราจะรับพระพร พระเจ้าจะให้เกียรติพระเจ้าจะปกป้องเรา นี่แหละคือพระพรของความยำเกรง ในข้อที่33ในตอนที่2ก็บอกว่าและความถ่อมใจนำหน้าเกียรติยศ ความยำเกรงในพระเจ้าแต่ถ่อมใจอยู่ต่อหน้ามนุษย์ พี่น้องรู้ไหมครับว่าในการดำเนินชีวิต ในการ ที่จะก้าวหน้านั้น ถ้าเรานะครับพยายามอยู่เหนือผู้อื่นตลอดเวลา เวลาเราผิดพลาดมาใครก็จะไม่กล้าตักเตือนเรา เชื่อไหมครับ บางคนชอบทำตัวเหนือผู้อื่นตลอดเวลา แต่พลาดมาล้มมา คนก็ไม่กล้าเตือนเขานะครับเพราะเขาทำตัวเหนือตลอดนะ หรือบางคนเนี่ยชอบทำตัวนะครับก้าวไปไกลกว่าคนอื่นมากจนใครตามไม่ทัน สุดท้ายเขาลืมไปว่าเขาต้องเดินคนเดียว การที่สุดโต่ง สุดขีด ในการที่ ไม่ถ่อมใจเป็นแบบเนี้ยอยู่เหนือผู้อื่น โดดเด่นกว่าผู้อื่น สุดท้ายเขาไม่มีเพื่อน สุดท้ายเขาไม่มีคนที่เข้าใจ เดินด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ความถ่อมใจเนี่ยเดินนำหน้าเกียรติ แต่ว่า ความถ่อมใจจะเกิดขึ้นได้อย่างไร คนจะถ่อมใจได้นะครับต้องไปยำเกรงพระเจ้าก่อน ถ้าไม่ยำเกรงพระเจ้า ก็จะไม่ถ่อมใจ ถ้าไม่ถ่อมใจก็ไม่สามารถปฏิบัติต่อมนุษย์ได้ เราต้องเริ่มจากความถ่อมใจก่อนเพราะว่า ความถ่อมใจนั้นเดินนำหน้าเกียรติ และความถ่อมใจนั้นเป็นผลซึ่งมาจากความยำเกรงพระเจ้า เมื่อยำเกรงพระเจ้าถ่อมใจเกียรติก็ตามมา